ก็พลอยบุษราคัมคู่นี้ก็สวยนะครับ สี ใส เข้มเหลืองเข้ม นะครับ ไซส์ใกล้เคียงกัน ทำต่างหูก็ได้ทำแหวนก็ได้ นะครับทำจี้ก็ได้ ก็เอาไปทำได้หลายอย่างอันนี้พลอยเก่านะครับดูจากกล่อง ก็ เลอะฝุ่นบ้างให้ดูว่าเป็นพลอย ที่เราเก็บเอาไว้ นานแล้ว ช่วงนี้ ก็เอาออกมาสู่ สายตาท่านนะครับ เผื่อท่าน ต้องการหาพลอย บุษราคัมจันทบุรีแท้และก็เก่าด้วย พลอยเก่าถ้าเราซื้อเนื้อจะดีนะครับเนื้อจะ ไม่ค่อยมีตำหนิ หรือมีก็มีน้อยนะครับ ความแข็งก็แข็ง แข็ง จุดเก้านะครับแข็งเก้าเลยนะครับ ความแข็งของพลอยบุษราคัม